หลังจากห่อชมพู่เป็นเวลา 5-6 วันนะครับ ตอนนี้เราก็มาดู สีของชมพู่นะครับ นี่ เผอิญฝนตกด้วยครับ มันกำลังจะดูดน้ำเราก็ต้องมาดูกันหน่อยนะนี่นะครับ ชมพู่สีกำลังสวยน่ารักเลยครับ นี่ โอ้ จะต้องชิมแล้วครับ นี่ ต้องได้ชิมแล้วครับสีขนาดนี้ใช้ได้แล้วครับ เด็ดละ นี่นะครับ กรอบแล้วครับ แต่ยังไม่หวานมากเท่าไหร่ ต้องรออีกสักนิดครับสักประมาณ อีก5 วัน จะกำลังดี วันนี้กินแค่นี้ก่อนครับ ครับผมทดสอบ